นอนไม่หลับ ตัวสั่น กล้ามเนื้อทั่วร่างกายสั่นเกร็งจนถึงขั้นปวดตัวเลย ใครเป็นแบบนี้อยู่รีบเข้ามาฟังเลย ภาวะเครียดหลังเหตุแผ่นดินไหวนั่นเอง
ภาวะนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วใครมีโอกาสที่จะเป็นบ้างนะครับ เราจะแก้ไขตัวเองได้ยังไง ไปเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ต้องสูญเสียคนสำคัญ แล้วก็คนที่รักไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ในการบาดเจ็บเนี่ย ก็ขอให้หายโดยเร็ว แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนใครที่ผ่านเหตุการณ์นี้นะครับ อยู่ในตึกสูงๆนะเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ย รับรองว่าทุกคนต้องอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่ากลัวขั้นสุดขีดนะครับ พอเราอยู่ในสถานการณ์ภัยธรรมชาติร้ายแรงอย่างเงี้ย มันจะเกิดอาการกลัวสุดขีด ร่างกายของเรามันจะตอบสนองโดยอัตโนมัติว่าเราจะสู้หรือเราจะหนี ถ้าเราจะสู้ร่างกายของเราเนี่ยจะถูกฉีดอะดรีนาลีนเข้าไป ทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น มีแรงพร้อมจะต่อต้านภัยทุกอย่างที่จะมาถึงตัวเรานะครับ รวมถึงให้เรามีกำลังมากขึ้นด้วยในการหนีจากเหตุภัยพวกนี้นะครับ เวลาทุกคนผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมาได้เนี่ย อาการพวกนี้มันยังค้างอยู่ในร่างกายแล้วก็จิตใจเรานะครับ ก็เรียกว่าภาวะเครียดที่เกิดหลังจากเหตุสะเทือนใจนั่นเอง บางคนเป็นมากๆนะครับ ขนาดหมดสติล้มลงไป บางคนวิ่งหนีลงจากตึกไม่มีอาการอะไรเลย แต่พอเท้าเหยียบพื้นปุ๊บเดินไปได้ไม่กี่ก้าวนะครับ ล้มฟุบลงไปครับ หัวใจวายครับ อ่า หัวใจวายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีโรคหัวใจเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็ไม่ถึงขั้นนั้น แค่มีอาการเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าอาการพวกนี้แม้จะเล็กน้อย แต่ว่ามันจะเป็นติดต่อกันหลายวัน บางคนเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนอนไม่หลับ ตัวสั่นนะครับ กล้ามเนื้อทั่วร่างกายสั่นเกร็ง แล้วก็กล้ามเนื้อทั่วตัวเนี่ยเกร็งมากเลย บางทีถึงกับขั้นปวดเนื้อตัวเลยโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาการสะเทือนใจ หรือภาวะความเครียดหลังจากเหตุสะเทือนใจนั่นเอง มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ แต่อาการเป็นมากน้อยเนี่ยแล้วแต่คนเลย เป็นภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่อยู่รอบตัวเราเป็นปกติเลย สามารถเกิดขึ้นได้แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้มันหายไปได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ ทำได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะครับ เป็นเทคนิควิธีหายใจนะครับ สี่ เจ็ด แปด ก็คือหายใจเข้า นับไป สี่ วินาที แล้วก็กลั้นหายใจไว้ เจ็ด วินาที อ่า พอครบ เจ็ด วินาที ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ นับ แปด วินาที อันนี้นับเป็นหนึ่งเซตนะครับ เพื่อนๆทำได้เลย ห้าถึงหก เซตนะครับ แล้วร่างกายจิตใจเพื่อนๆเนี่ยจะค่อยๆผ่อนคลายลง ก็จะรู้สึกว่าร่างกายที่มันสั่นเทิมหรือกล้ามเนื้อที่มันเกร็ง หรือภาวะความเครียดบางคนปวดหัวมากเลยนะครับ ก็จะค่อยๆทุเลาลง ทำแบบนี้เช้ากลางวันเย็นได้เลย ทำต่อเนื่องกันทุกวันเลยจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งง่ายๆมากก็คือเพื่อนๆสามารถลูบเนื้อตัวได้เบาๆ ใช้นิ้วของเราเนี่ยลูบ แต่วิธีการแบบนี้มันทำด้วยตัวเองมันมันได้ผลแค่นิดเดียว ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนอ่าหรือคนใกล้ชิดในครอบครัวเนี่ยทำให้เขาได้เลยสลับกันทำก็คือลูบลูบเขาจากหัวลงมา ลูบหัวคอบ่าไหล่หน้าอกเนี่ยลูบไป